จากเพชรบุรีครับคราวนี้ไปที่พัทยาที่บอกว่าจดทะเบียนบนหลังช้างไงครับ
อืม โอ้ มันจะเป็นยังไงเนาะ
อืม
นี่ขนาดนั่งหลังช้างปกติเนี่ย ก็ว่าแบบโอ้โฮ รู้สึกจะงนใช่นะคะ
โคลงเคลงโคลงเคลงใช่ไหมครับ
แต่นี่คือจดทะเบียนบนหลังช้างเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับมีการจัดงานจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างครับพาไปชมบรรยากาศครับ ที่สวนนงนุชพัทยาจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างในคอนเซปต์การจัดงานแบบ New Normal ก็คือเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัย มีนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการปลัดจังหวัดชลบุรีและคุณวันชาติวรรณพรามปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบมาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานครับ ส่วนทางอำเภอสัตหีบเนี่ยได้จัดส่งหน่วยเคลื่อนที่ถือว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่พิเศษนะครับเพื่อที่จะไปรับจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง อันนี้อยู่ในส่วนของสวนลอยฟ้าครับในพื้นที่ของสวนนงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยานะครับจัดขบวนแห่ขันหมากอย่างยิ่งใหญ่เดียวนี่ฮะขบวนขันหมากครับเห็นไหมฮะใช้ช้างทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็นำคู่สมรสมีเก้าคู่แรกนะครับที่นั่งบนหลังช้างเพื่อร่วมขบวนแห่ขันหมากก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคู่บ่าวสาวที่ไปร่วมงานครับและในกิจกรรมการจดทะเบียนสมรสครั้งนี้ทุกคู่ที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้ขึ้นหลังช้างเพื่อรับทะเบียนสมรสทุกคู่ด้วยนะครับพร้อมกับรับของที่ระลึกเป็นไม้มงคลจากสวนนงนุชพัทยานี่ได้รับทุกคู่ฮะนี่แบบนี้เลยครับบนหลังช้าง นี่เออช้างก็นิ่งๆเห็นไหมครับ
ใช่นะคะ
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันเซนต์วาเลนไทน์หรือวันระลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์ชาวโรมันผู้เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงก็เป็นต้นกำเนิดของวันวาเลนไทน์นะครับที่หนุ่มสาวให้เป็นวันบอกรักหรือสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือโอกาสนี้แหละวันวาเลนไทน์เนี่ยครับที่ทางสวนนงนุชพัทยาจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างให้หวานโรแมนติกเป็นที่ประทับใจของคู่รักทุกคู่ครับเก้าคู่ด้วยกันวันนั้น
ใช่ค่ะ